<laughs> ขายแล้ว
แอบไปแอบไปคนเดียวไม่ให้ไปด้วย
ซุปเห็ดซุปเห็ด แหมชวนแล้ว
ดู
เนี่ยมันเป็นรามัน
มันแข็งแข็ง ไหนมันเป็นราง
ร้อยแปดสิบบาทเอง
หมดนี่นะ
อืม
ก็เห็ดแก่ๆอย่างงี้เขาจะขายแพงอะไรล่ะ
เห็ดกระด้าง
อืม
แต่มันไม่นี่อะเนี่ย
มันแก่จะตายนี่
ไว้บางที่เขา
เดี๋ยวไปเอาไอ้นั่นไปดูเคอรี่ก่อนเดี๋ยว เอาปลาเสร็จแล้วเพื่อนๆชิมนะเนี่ยอันนี้คือชิมนะเนี่ย สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆ <laughs> เข้าสวนรดน้ำผัก เข้าสวนรดน้ำผักนะคะ ปีใหม่ปีเก่าเยตะก็อยู่ในสวนเหมือนเดิม <laughs> เสร็จแล้วเพื่อนๆ ตื่นเช้ามาก็ ทำนู่นทำนี่ในครัวตอบคอมเมนต์ล้างถ้วยล้างชาม รดน้ำผัก หมดเวลาแล้วครึ่งวัน แล้วก็ได้เวลาทำความ ทำกับข้าวให้พี่หมื่นละ เนาะ นี่ไกลจะได้กินแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยว ว่างๆก่อนจะมาผูกอีกดูอันนี้ยายจะทำยังไงปล่อยให้มัน โค้งลงมาแล้วถ้ามันหนักไงมันหมด <laughs> มันหมดแล้ว นี่อันนี้เห็นไหม ต้นสวยๆสมบูรณ์สมบูรณ์เพียบเลยเพื่อนๆเอ้ย นี่ เหมือนที่เยอรมันเลยนี่ อืม ปีหน้าเอาไหม อยู่นี่มันมีแดดเยอะเนาะ เอาปลูกเยอะๆมันสุกมันมีแดดให้ตากเนาะ ตากแห้งมะเขือเทศตากแห้งนะอร่อย นี่นี่เหมือนอันนี้นี่มันหนักมันโค้งลงมานี่ เห็นไหมไม่ต้องไม่ต้องผูกเยอะเลย ผูกอีกตรงนี้อันนึง มันหนักแล้วมันก็โค้ง ดูพวกนี้นี่
<laughs> ขายแล้ว ซุปเห็ดซุปเห็ด
แอบไปแอบไปคนเดียวไม่ให้ไปด้วย
แหมชวนแล้ว
ดู
เนี่ยมันเป็นรามัน
มันแข็งแข็ง ไหนมันเป็นราง
ร้อยแปดสิบบาทเอง
หมดนี่นะ
อืม
ก็เห็ดแก่ๆอย่างงี้เขาจะขายแพงอะไรล่ะ
เห็ดกระด้าง
อืม
แต่มันไม่นี่อะเนี่ย
มันแก่จะตายนี่
ไว้บางที่เขาตากแดดให้มันแข็งมากเลยนะ
เก็บเห็ดแก่ <laughs> ไปซื้อเห็ดแก่มาเห็นมันถูกร้อยห้าสิบบาทนะ
โอ้นี่อันนี้สวย
เห็นเขาว่าร้อยห้าสิบบาทรีบซื้อรีบซื้อ
ไม่ใช่ร้อยแปดสิบ
มันแก่จะตาย
โอ้ยเขาทำซุปอร่อยจะแย่
อะไรร้อยแปดสิบกิโลร้อยแปดสิบ
เนี่ยถุงหนึ่งอ่ะ
โอ้หมดนี่ร้อย
<laughs>
นั่นแหละก็เห็นเขาบอกว่าถูกก็รีบซื้อเอาที่แท้เข็ดแข็ง
ถูกไหมล่ะ
<laughs>
ไม่มันแข็งอย่างนี้แหละ
ทำไมมันขายถูกล่ะ
มันก็ขายถูกอย่างนี้แหละ
อืมกินได้เปล่าเห็ดกินไม่ได้เราไปซื้อมา
เดี๋ยว เอาไปซุปเขาบอก
อ๋อทำมาให้กินหน่อยสิเมนู <laughs> ยายตาไม่เคยกิน
<laughs> ใคร มีบุญมากเลยนะได้กิน
เอ
<laughs> ในมือฉันนะ
อถ้าถ้า เห็ดขอนเห็ดขอนแต่มันแก่แล้วนึกว่ามันแก่แล้วเขาไม่กินกันไม่เขาก็กิน หรือว่าหลอกขายให้คนไม่รู้เรื่องกรุงเทพไม่รู้เรื่อง คนที่นี่เขากินแต่อ่อนๆกรุงเทพไม่
มันไม่มีขายอ่อนๆน่ะถ้าอยากได้อ่อนๆเนี่ยมันไม่มี
แม่ครัวตัวหัวป่า <laughs> สวย โอ้ยมันต้องเอาไปตำอีกได้นี่
มันจะมันไม่ละเอียดอ่ะ
ตำแล้วมันจะเปื่อยๆไม่ใช่นั่นแหละก็ต้องไปตำเองให้มัน บี้ๆนะ
จริงเหรอ
เออ
เอาไหมว่าเข้าซุปเลย
น่าใหญ่เนาะเราต้องไปตำอีกเนาะ
เอ้ย
เนี่ยซุปเห็ดเนาะ
เออ
รับละเออมือใหญ่เนาะที่เด้ง
ต้องตำอีกบ่
เออตามให้โอ้ย
ให้นิ่มๆเออ
เบเบ
โอ้ยฉันก็ทำแค่นี้แหละ <laughs> กลัวมันกลัวกลัว
นักทราบมิดว่าบอก
กลัวมันอร่อยไง
แข็งเป๊กเลย
กลัวมันอร่อยเดี๋ยวติดใจเดี๋ยวมาให้ทำใหม่
บอก
สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆจะแกงไตปลาที่เหลือวันนั้น นี่ น้องเคยเป็นคนใต้นะแกงไตปลาให้กิน เมื่อวานขนาดคนใต้กินน้ำยาป่ากะทิยายบอกอร่อยเบิ้ลไปสองรอบ <laughs> เดี๋ยวเผาไฟก่อนย่างปลาทู เผาไฟไว้เดี๋ยวหั่น หั่นผักก่อน นี่ยี่สิบบาทแค่เนี้ย อันนี้ก็ยี่สิบบาทแค่เนี้ย ไม่ได้ตั้งใจว่าจะแกงหรอกมันพอดี เห็น น้องเขาจะกลับพรุ่งนี้แล้วก็เลยแกงไป ไม่รู้จะทำอะไรกินเนาะหมูเห็ดเป็ดไก่มันก็บ่แซ่บ เลยแกงไตปลาให้กินซะเลย อาหารไม่ใช่อาหาร บ้านเรา ไม่ใช่อาหารบ้านเรา เดี๋ยวต้มหน่อไม้ก่อน อันนี้เพื่อนอีกคนหนึ่งให้มา บอกว่าเอาไปต้มก่อน อันนี้เขาแค่นึ่งไว้เฉยๆนะต้มก่อน ต้มไอ้นั่นไว้ละ เอ๊ะใส่หมดเปล่าวะนี่ ทอง ว่าจะแกงนิดเดียวทำไมเยอะอีกแล้วล่ะนี่ <laughs> โอ้ เคอรี่มาเรียก ใครส่งอะไรมาให้วะเพื่อนๆ
ที่ฉันสั่งแน่เลยมันจะ
นี่ เดี๋ยวไปเอาไอ้นั่นไปดูเคอรี่ก่อนเดี๋ยว เอาปลาร้าไอเอาน้ำปลาร้ามาต้มไอ้น้ำ ไตปลามาต้มอีกเหลือน้อยเดี๋ยวมัน ไม่อร่อย นี่วันนั้นยายต้มไว้มัน เหลืออยู่นิดนึง นำมาต้มอีก เดี๋ยวมันไม่แซ่บ ไปเอา เนี่ยพริกแกงก็แค่นี้เองเนาะเอาไงดีวะ นี่ยายต้มไตปลานี่เพื่อนๆที่ เอฟ ซี ส่งให้คุณวิสุทธ์ชิมดูแล้วอร่อยอ่ะ อืมมันไม่เค็มมากนี่ยายจะต้มเอานี้ใส่แกง จะแกงให้คนใต้ชิมเลย ฝีมือยาย ใส่น้ำใส่อันนี้ลงไป น่าเสียดายถั่วกับมะเขือน้อยไป อืม เดี๋ยวค่อยใส่ปลาทูรอให้นี่มันเดือดก่อน ใบมะกรูดมาใส่เพราะ ได้แล้วปรุงรส มะขามเปียกน้ำตาล น้ำปลาแค่นั้นแหละทำให้เค็ม ใส่เยอะๆของเราเอง นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆน่าอร่อยไหม เสร็จแล้วเพื่อนๆชิมนะเนี่ยอันนี้คือชิมนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะกินนะคะอันนี้ชิม <laughs> ยังเดือดอยู่ในหม้อปุดๆเลย แกงไตปลายิ่งอุ่นยิ่งอร่อย อือหือเป็นไง เผ็ดแต่ยังยายพรกินไม่ได้หรอกลูกชายยายชอบกิน ว่าไม่มีส้อมกินลำบากเนาะ โอ้ย ชุดนี้อร่อย ชุดที่แล้วไตปลาไม่ค่อยพอ อืม อืม อร่อย มันฝาด กินทีละนิด อืม ดูนะ อร่อยมากเลยชิ้นนี้ อืม ฟักทองก็เหนียว วันนั้นฟักทองไม่เหนียว อืม ชิมนะเนี่ยไม่ได้กินนะเนี่ยชิม โอ้ยลำบาก ไม่มีช้อนส้อม อืมแค่นี้แหละอืมอร่อย